ภาคสองนะคะ คุยกันค่ะ เพราะว่าเออเมื่อกี้มันจะยาวไปป้านาก็เลยตัดออกค่ะ ครุฑนะคะ ครุฑป้านารับซื้อทุกครุฑนะคะ ครุฑก็จะมีครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑ เก้าเหลี่ยมรับซื้อสามสิบบาท ครุฑ สิบบาทสองสีรับซื้อหนึ่งร้อยบาท ครุฑบาท หนึ่งเจ็ดอันนี้นะคะ รับซื้อยี่สิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมสามสิบ ครุฑตรงสามสิบ ครุฑเฉียงค่ะ ครุฑเฉียงสองสองและสองศูนย์นะคะ รับซื้อเหรียญละ สิบสองบาท เนี่ยค่ะ เหรียญครุฑนะคะ ขอขอจำนวนนะคะ ไม่ว่าจะเหรียญอะไรทั้งนั้นนะคะ เหรียญที่เหรียญพศนะคะ เหรียญหมุนเวียนนะคะ ขอเป็นจำนวนนะคะ น้อยๆนะไม่ต้องเอามา เพราะว่าไม่คุ้มค่าส่งค่ะทุกคน แล้วก็คนที่มาหาป้านาที่ร้านนะคะ เขาก็ไม่ไม่คุ้มค่าเดินทางใช่ไหมคะ เขาจะเดินทางมามามาขายเนี่ยเขาก็ไม่คุ้มไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายกับการเดินทางมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครุฑนะคะ ขอเยอะหน่อย อันนี้ที่มาเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมาห้าร้อยห้าสิบเหรียญ ห้าร้อยห้าสิบเหรียญก็รับเงินไปนะคะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ เหรียญละยี่สิบบาท นะคะ ก็จะมีเหรียญอื่นๆมาด้วยนะคะ เข้ามาบางบางคนนะเข้ามาทีเข้ามาเยอะมากเลยนะคะมีมาหลายอย่างหลายอย่างมาแบบเอ่อมีอะไรเขาก็จะเก็บมารวมๆรวมๆมานะคะ เดี๋ยวป้านาจะให้ดูว่ารับซื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ จะได้อ่ะดูไปพร้อมๆกัน ได้รู้ราคา ครุฑป้านาบอกไปแล้วเนาะครุฑรับซื้อทุกครุฑอยู่แล้วนะคะ เหรียญครุฑเหรียญห้าบาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะคะป้านาก็รับซื้อนะคะ แต่ขอจำนวนอย่างที่บอกค่ะเหรียญสองเหรียญนะคะ ไม่คุ้มค่ะ บางคนถ่ายรูปส่งมาให้ดูมีแค่เพียงเหรียญหรือสองเหรียญบอกเลยว่าไม่ไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้มต้องขอจำนวนเยอะๆเนี่ยค่ะหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยค่ะ หนึ่งบาทที่ระลึก เหรียญเอ่อเสด็จนิวัฒน์นะคะหนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์อันนี้รับซื้ออยู่ที่ยี่สิบบาทค่ะหนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์นะคะ รับซื้อยี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นหนึ่งบาทแบบนี้นะคะ รับซื้อเหรียญละสี่บาท หนึ่งบาทที่แยกออกมาเป็นเหรียญละยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีจะมีเอ่อเหรียญ ที่เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะ เอาอันนี้ออกก่อนเนาะเหรียญที่รับยี่สิบบาท เดี๋ยว จะยังไงดีอ่ะดูดูหนึ่งบาท อันนี้หนึ่งบาทอ่ะหนึ่งบาทนี้นะคะหนึ่งบาทหนึ่งบาทปกตินะคะหนึ่งบาทเอ่อ ที่ระลึก ที่ไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยไม่ตัวไม่ได้หายากนะคะ ก็รับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะ ปกติถ้ารวมๆมาหลายๆวาระนะคะคละมาค่ะ คละวาระมาวาระต่างๆนะคะ อย่างเอ่ออะไรนะซีเกมเอเชียนเกม อะไรเหรียญอะไรนะเหรียญเหรียญ แรกนาขวัญเหรอเหรียญสมเด็จย่าเหรียญพระเทพอ่ะประมาณนี้นะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะเหรียญเหรียญหนึ่งบาทวาระทั่วไปนะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาท อ่ะเดี๋ยวป้านาจะมาให้ดูนะว่าเหรียญไหนที่ป้านารับยี่สิบบาทป้านาขอ ขอหยิบเหรียญแป๊บหนึ่งนะคะว่า เหรียญละยี่สิบบาทมีเหรียญไหนบ้างนะคะแป๊บหนึ่งค่ะได้แล้วโอเคมาแล้ว เนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านารับยี่สิบบาทนะคะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก ที่ป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญในมือป้านานะคะที่เห็นนี่เลยนะคะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกวาระต่างๆอะค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทก็จะมีนะคะ อันดับหนึ่งอันดับแรกเลยที่นิยมสูงสุดเลยก็คือเสด็จนิวัตรค่ะเหรียญเสด็จนิวัตรรับซื้อในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาทเหรียญเสด็จนิวัตรเขาไม่ได้ผลิตน้อยนะคะผลิตถึงสี่ล้านสี่แสนเหรียญแต่ด้วยความที่เป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ เขามีพุทธคุณค่ะเป็นอยู่ในหนึ่งที่มีพุทธคุณรับซื้อนะคะเหรียญละยี่สิบบาทค่ะเสด็จนิวัตรส่วน ต่อมาสามรอบค่ะศูนย์หก สามรอบรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะพระชน พรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้าครบสามรอบนะคะเหรียญหนึ่งบาทรับซื้อยี่สิบบาท โปรยข้าว โปรยข้าวนะคะเหรียญเนี้ยค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทด้านด้านด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเช่นกันแล้วก็ต่อมาเหรียญนี้ค่ะสำคัญสุดเลยเหรียญ ดับเบิลยู เอช โอ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญหนึ่งบาทนะคะหายากค่ะถ้าใครมีโอกาสเก็บนะคะเก็บเหรียญนี้ค่ะเก็บไว้มีอนาคตแน่นอนด้วยความที่เขาผลิตน้อยนะคะผลิตน้อยสุดนะคะเพียงหนึ่งล้านเหรียญแล้วนะคะเขาโดดเลยนะคะโดดข้ามเลยเพราะผลิตหนึ่งล้านแล้วตัวรองอันดับสองใช่ไหมคะเหรียญนี้ก็เป็นสองล้าน หนึ่งล้านสองล้านถ้า จัดเป็นชุดใช่ไหมคะเหรียญหนึ่งล้านเหรียญน่ะจะต้องขาดแบบเป็นครึ่งๆเลยนะคะเหรียญเสด็จนิวัตรนะคะสี่ล้านเหรียญโปรยข้าวสองล้านเหรียญส่วน ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยค่ะตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะคะน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะมีอนาคตแน่นอนนะคะป้านาถแนะนำให้เก็บค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะหรืออนามัยโลกค่ะ ค่ะน่าเก็บเก็บเลยนะคะท่านใดมีโอกาสนะคะเจอนะคะเก็บเลย ค่ะก็ตามนี้นะคะก็บอกไปหมดแล้วมีอะไรอีกเหรียญห้าบาทเป็นน่าบอกไปแล้วเนาะรับบอกหรือยังเหรียญห้าบาทคละวาระมาแบบนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะ เหรียญห้าบาทรับซื้อเจ็ดบาทเหรียญครุฑครุฑบอกไปครบแล้วทุกครุฑนะคะรับซื้อเป็นเหรียญครุฑนะคะรับซื้อหมดเลยทุกครุฑเลยอ่ะป้านาถลืมดูว่าป้านาถมีเหรียญนี้อีกเหรียญนึง นะคะอ่ะป้านาถจะให้ดูนะคะเหรียญนี้ป้านาถลืมลืมว่าตัวเองมีเหรียญนี้ มี เอฟ ซี นำมาขายให้ป้านาถค่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะจะหมุนทางไหนดี จริงๆมันต้องหมุนขึ้นลงใช่ไหมคะหัวเหรียญ เหรียญหมุนเวียนปกตินะคะหัวหัวหัวขึ้น ก้อยลงใช่ไหมกลับเพราะฉะนั้นต้องหมุนกลับแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะต้องหมุนแบบนี้เนี่ยค่ะ เขาเป็นแบบนี้นะคะหรือจะให้เป็นหมุนแบบนี้ก็ได้อ่ะเอ๊ะหมุนยังไง จับทางนี้ก็ได้จับหัว อ่ะจับอย่างนี้ก็ได้นะคะ อึ๊บอ่ะจับอย่างนี้นะคะ หัวหัวขึ้นตรงถ้าเป็นกลับกลับมาด้านนี้ก้อยเขาจะต้องลงใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะเขาเขาเขาขวางพอดีเลยมั้งคะน่าจะขวางพอดีเลยค่ะอันนี้ป้านาถซื้อไม่แน่ใจว่าสองหรือสามร้อยบาทน่าจะเป็นสองร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี เขานำมาขายให้ป้านาถนะคะ ตอนแรก ป้านาถว่าป้านาถไม่ได้เล่นแบบนี้ป้านาถไม่ได้ซื้อแต่ก็เขามานะคะเขามาขายให้ที่ร้านป้านาถก็เลยซื้อเขารู้สึกจะขอสองร้อย สามร้อยป้านาถไม่แน่ใจนะคะก็ให้เขาไปประมาณนั้นแหละค่ะ น่าจะสามร้อยไม่แน่เนี่ยค่ะนะคะก็แปลกอีกแบบนึงนะคะก็เป็นอะไรที่เล่นหาสนุกสนานกันนะคะไม่ได้ว่ามีอะไรพิเศษมากมายนะคะแต่ก็นะอะไรที่ไม่ปกติอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาก็จะเป็นของแปลกหายากมีราคาประมาณนี้นะคะก็อย่างเหรียญนี้เช่นกันถ้าเหรียญปกติเนี่ยก็คือยี่สิบบาทพอเหรียญแปลกมาปุ๊บอ่าขึ้นมาเป็นสองร้อย สามร้อยขึ้นมาทันทีนะคะก็ประมาณนี้ค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ